กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย กระผมขอแสดงความเห็นสนับสนุน ญัตติด่วน ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่าน หลายพรรคการเมือง โดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทย ที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณามีมติ ให้รัฐบาลรับฟังความคิดเห็นของนิสิตนักศึกษา และเยาวชน ต่อปัญหาของบ้านเมืองในขณะนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ในชีวิตการทำงานการเมืองของกระผม ตั้งแต่ปี 2544 ถึงปัจจุบัน เป็นเวลาเกือบ 20 ปี และก่อนหน้านั้น อยู่ในภาคราชการ อีกกว่า 20 ปี ได้มีโอกาสเห็นความสูญเสียเลือดเนื้อ ของประชาชน โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษา ที่ได้เรียกร้องประชาธิปไตย เรียกร้องทางการเมือง แล้วประสบเคราะห์กรรมดังกล่าวมาแล้วหลายครั้ง เมื่อเกิดขึ้นครั้งใด จะเป็นที่น่าเศร้าสะเทือนใจ บ้านเมืองจะถอยหลังเข้าคลอง บอบช้ำ กว่าจะฟื้นตัวฟื้นจิตใจประชาชน ใช้เวลานานมาก และจะเป็นแผลเป็นในจิตใจประชาชนที่ยากจะลบรอยแผลนั้นได้ ดังนั้นการที่สภานำข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษา มาพิจารณากันในวันนี้ ถือเป็นโอกาสสำคัญที่รัฐบาลและราชการฝ่ายความมั่นคง จะได้รับข้อคิดเห็นของผู้แทนประชาชน ไปพิจารณาหาทางแก้ไขในแนวทางสันติวิธี ก็ผมเห็นว่าสันติวิธีเท่านั้น เป็นทางออกของบ้านเมืองอย่างยั่งยืน และถ้าสังเกตให้ดี การเคลื่อนไหวของเยาวชนครั้งนี้ เกิดขึ้นก่อนไวรัสโควิดระบาด และการเคลื่อนไหวของเยาวชนก่อนโควิดระบาด ที่ผ่านมานั้น ไม่น่าเชื่อว่าจะลงลึกไปถึงโรงเรียนมัธยม ที่มีชื่อเสียงของประเทศหลายโรงเรียน พวกเรามาวิเคราะห์กัน ก็ได้ข้อสรุปตรงกันประการหนึ่งก็คือ ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ที่รัฐบาลนี้แก้ไขไม่ได้ เมื่อกระทบกับผู้ปกครองเด็ก ความเดือดร้อนก็ลงลึกไปถึงเด็กด้วย เด็กมองถึงอนาคตของเขา จะต้องรับมรดกบ้านเมืองที่ยับเยิน จากผู้ใหญ่ที่สร้างขึ้น ก็ไม่เป็นธรรมสำหรับเด็ก และเมื่อวิเคราะห์ให้ลึกลงไปกว่านั้นอีก การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่ไม่สำเร็จเสียทีเนี่ย ก็เพราะความไม่เชื่อมั่นในการเมืองการปกครอง ที่ต่างประเทศเขาไม่ยอมรับ เขาไม่เชื่อมั่นว่าเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง นั่นสถานการณ์ยังไม่เกิดระบาดไวรัสโควิด แต่บัดนี้ไวรัสโควิดระบาด ปัญหาจะหนักกว่าเก่าหลายเท่า ความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะ นิสิตนักศึกษา จะมากมายเป็นทวีคูณ เมื่อดูข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษา อย่างน้อยมีหนึ่งเรื่องสำคัญ ที่ตรงกับประชาชนทั่วไป และถ้ารัฐบาลสามารถเปิดใจ ผมเห็นว่าสามารถเปิดใจได้ทันที คือการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย โปรดอย่าตอบแต่เพียงว่ามีคณะกรรมาธิการศึกษาแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ถ้าตอบแค่นี้ วิญญูชนทั่วไปก็รู้ว่า แค่ซื้อเวลา ณสถานการณ์ปัจจุบัน รัฐบาลควรกำหนดไทม์ไลน์ ให้ชัดเจน ถึงกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ ไปจนถึงการเลือกตั้งทั่วไป ภายใต้กติกาใหม่ ที่ประชาชนมีส่วนร่วมผ่านสสร.ก็ผมเห็นว่าก็จะเป็นการผ่อนคลายสถานการณ์ ส่วนที่อยากจะฝากทั้งรัฐบาลและ นิสิตนักศึกษาลูกหลานเยาวชนก็คือ ในฝ่ายรัฐบาลก็ควรรับข้อเสนอของนิสิตนักศึกษาไปพิจารณา แล้วแก้ไขทันทีที่แก้ไขได้ ที่เห็นพ้องกันก็คือ การกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจนในการแก้รัฐธรรมนูญ โดยประชาชนมีส่วนร่วม ดังที่กระผมได้กล่าวเมื่อสักครู่ ในส่วนของนักเรียนนักศึกษานิสิตนักศึกษา สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องความปลอดภัย การแทรกแซง ที่อาจจะมีจากผู้ไม่หวังดี ที่อาจอาศัยสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง การไม่สุ่มเสี่ยงอ่อนไหวกับการกระทำผิดกฎหมาย ที่อาจมีการสร้างสถานการณ์ได้ อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาในครั้งนี้ เป็น รอบหลายสิบปีที่อาจจะมีปรากฏการณ์เช่นนี้ รัฐบาลควรให้ความสำคัญ และรับไปพิจารณาแก้ไขปัญหา อย่างสันติวิธี โดยท่านนายกรัฐมนตรีควรรับเรื่องนี้ ไปพิจารณาเอง ก็ผมเห็นว่าไม่ควรที่จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการ ขึ้นมาอีก การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ก็คือตัวรัฐบาล รับเรื่องนี้ พบปะ กับนักเรียนนิสิตนักศึกษา ให้เป็นเรื่องเป็นราว ก็จะแก้ไขคลี่คลายสถานการณ์ แล้วก็หันหน้าไป แก้ไขปัญหาบ้านเมือง โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ที่ประชาชนกำลังย่ำแย่ และปัญหาภัยแล้ง ที่ หลายพื้นที่ ก็ยังมีอยู่ ข้าว เริ่มตาย เริ่มเสียหาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ รัฐบาลไม่ควรที่จะมีศึกหลายด้าน ควรจะหัน หน้า มาพูดจากันเรื่องนี้ เพื่อรวมตัวรวมใจไปแก้วิกฤตของชาติ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้คลี่คลายโดยเร็วขอขอบพระคุณครับ